ฮัลโหลไอ้ฉวาง
ครับ
ฮัลโหลฉวางเหรอ
ครับครับสวัสดีครับ
ไอ้นี่ชื่ออะไร
ไอสัตว์สามครับ ครับ
ฮัลโหลผมผู้การทิศ
ครับครับสวัสดีครับท่านครับ
ไอ้ฉวางมึงเจอกับชุดไอ้สกกูยัง
ยังเลยครับท่านครับ
เออมึงไม่เจออะไรอ่ะมึงหยุดให้หมดเลยนะมึงหยุดให้หมดเลยนะโต๊ะบอลบ่อนไพ่ที่ฉวางในเขตฉวางมึงหยุดให้หมดเลยนะถ้าไม่หยุดอ่ะมึงเตรียมระเนระนาดได้เลยทั้งโรงพักอ่ะเพราะผมถือว่าผมให้นโยบายไปแล้วแต่ไม่ปฏิบัติตาม
ปฏิบัติอะไรเหรอครับท่านครับ
ก็เงินไงมึงไม่ได้ส่งกูไงก็เอาตรงๆง่ายๆอย่างนี้แหละเงินอ่ะมึงไม่ได้ส่งอ่ะมึงเก็บไม่ครบอ่ะ
ผมก็ส่งครบไปแล้วนะครับท่านครับ
มึงจะไปครบอะไรกูมีรายการอยู่13รายการอ่ะกูรู้หมดนะมึงทำอะไรอ่ะอันนี้กูบอกให้มึงปิดก็จริงๆแล้วไม่ได้ให้ปิดหรอกแต่ให้ส่งเงิน
ผมส่งให้โจไปแล้วครับแล้วลองถามโจดูก็ได้ครับผมมีข้อมูล
โจไหนกูไม่รู้จักหรอกเฮ้ยมึงชื่ออะไร
โจโจกูชื่อโจโจ
อ้าวเหรอเออโจมึงแล้วมึงคุยกับโจแล้วมึงไม่ส่งให้โจล่ะ
ก็ส่งให้วาไอวาเป็นคนมาเอาไอวาเอาไปแล้วครับ
ก็ กูให้โจไปเก็บแล้วจะให้วาไปเก็บทำไมอ่ะ
เอาแล้วมึงใครเนี่ย
ก็ไอ้ผู้การทิศ
กูไม่รู้จักมึงหรอก
เอาแล้วมึงใครเนี่ย
ก็
อ่ะแล้วมึงกับกูรู้จักกันไหมเนี่ยเดี๋ยวกูว่าระเนระนาดทั้งโรงพักอ่ะเดี๋ยวมึงเตรียมตัวระเนระนาดได้เลยถ้าไม่ส่งให้กูระเนระนาด
ก็แล้วแต่มึงอ่ะก็แล้วแต่มึงอ่ะ
ก็กูให้นโยบายไปแล้วเนี่ยกูมีรู้มา13แห่งที่มึงยังไม่ได้เก็บที่ฉวาง ถ้ามึงไม่ส่งให้กูนะเตรียมระเนระนาดได้เลย
ส่งอะไรอ่ะส่งอะไรมึงให้กูส่งอะไรเอาดี
อย่าหือนะอย่าหือกับผมนะ ผมบอกไว้เลยนะอย่าหือกับผมถ้าหือกับผมเดี๋ยวระเนระนาดทั้งโรงพัก ฮัลโหลไอ้ฉวาง
ครับ
ฮัลโหลฉวางเหรอ
ครับครับสวัสดีครับ
ไอ้นี่ชื่ออะไร
ไอสัตว์สามครับ ครับ
ฮัลโหลผมผู้การทิศ
ครับครับสวัสดีครับท่านครับ
ไอ้ฉวางมึงเจอกับชุดไอ้สกกูยัง
ยังเลยครับท่านครับ
เออมึงไม่เจออะไรอ่ะมึงหยุดให้หมดเลยนะมึงหยุดให้หมดเลยนะโต๊ะบอลบ่อนไพ่ที่ฉวางในเขตฉวางมึงหยุดให้หมดเลยนะถ้าไม่หยุดอ่ะมึงเตรียมระเนระนาดได้เลยทั้งโรงพักอ่ะเพราะ ผมถือว่าผมให้นโยบายไปแล้วแต่ไม่ปฏิบัติตาม
ปฏิบัติอะไรเหรอครับท่านครับ
ก็เงินไงมึงไม่ได้ส่งกูไงก็เอาตรงๆง่ายๆอย่างนี้แหละเงินอ่ะมึงไม่ได้ส่งอ่ะมึงเก็บไม่ครบอ่ะ
ผมก็ส่งครบไปแล้วนะครับท่านครับ
มึงจะไปครบอะไรกูมีรายการอยู่13รายการอ่ะกูรู้หมดนะมึงทำอะไรอ่ะอันนี้กูบอกให้มึงปิดก็จริงๆแล้วไม่ได้ให้ปิดหรอกแต่ให้ส่งเงิน
ผมส่งให้โจไปแล้วครับแล้วลองถามโจดูก็ได้ครับผมมีข้อมูล
โจไหนกูไม่รู้จักหรอกเฮ้ยมึงชื่ออะไร
โจโจกูชื่อโจโจ
อ้าวเหรอเออโจมึงแล้วมึงคุยกับโจแล้วมึงไม่ส่งให้โจล่ะ
ก็ส่งให้วาไอวาเป็นคนมาเอาไอวาเอาไปแล้วครับ
ก็ กูให้โจไปเก็บแล้วจะให้วาไปเก็บทำไมอ่ะ
เอาแล้วมึงใครเนี่ย
ก็ไอ้ผู้การทิศ
กูไม่รู้จักมึงหรอก
เอาแล้วมึงใครเนี่ย
ก็
อ่ะแล้วมึงกับกูรู้จักกันไหมเนี่ยเดี๋ยวกูว่าระเนระนาดทั้งโรงพักอ่ะเดี๋ยวมึงเตรียมตัวระเนระนาดได้เลยถ้าไม่ส่งให้กู